ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปการทำอาหารของผมนะครับ ฝากกด ติดตามฝากกดแชร์ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูเครื่อง ที่ผมเอาไปผัดนะครับ แล้ว ผมก็จะใส่กระเทียมใส่เยอะหน่อย นะครับ แล้วก็ ผมจะใส่ กระชายเอาไปหั่นก่อนเนาะล้างให้สะอาดก่อนแล้วก็หั่น แล้วก็ ใส่หอมแดง วันนี้จะใส่พริกขี้หนูสวนสีเขียวเนาะ แล้วก็ลูกกระวานนี่เลยหอมมากใส่ลงไปด้วยนิดนึง กินหอมดีครับชอบ หาซื้อได้ตามร้านโชห่วยเนาะ ในตลาดสดนะครับง่ายดี โอเคโขลกให้ละเอียด เรียบร้อยแล้วครับก็ประมาณนี้ กลิ่นจะหอมมาก ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริกเนาะ วันนี้ใส่พริกขี้หนูสวนไม่ได้ใส่พริกจินดา เดี๋ยวมาผัดกันเลย สักครู่ วันนี้จะมาทำใบเหลียงผัดหมูสับใส่กระชาย เดี๋ยวมาดูกันใส่น้ำเปล่าลงไปก่อนนะครับ พอน้ำเดือดผมก็จะใส่เครื่องที่ตำไว้ นะครับจะเน้นกระชายกับหอมแดง หอมดีครับ พอกลิ่นหอมแล้วผมก็จะใส่หมูสับลงไปนะครับ ลงไปผัดให้สุก กลิ่นหอมมาก หอมหอม พอหมูสุกแล้วก็ใส่ใบเหลียงลงไปนะครับ ใส่เป็นใบๆลงไปเลย ล้างให้สะอาด ข้อดีของผักพื้นบ้านคือไม่มียาฆ่าแมลงนะครับไม่มีสารเคมีผมชอบ สารเคมีก็ไม่มียาฆ่าแมลงก็ไม่มี ที่สำคัญขึ้นเองตามธรรมชาติ โอเคใส่น้ำมันหอยเสร็จก็ใส่ ซอสฝาเขียวลงไป แล้วก็ผัดให้มันเข้ากัน โอเคแค่นี้โอเคครับแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับปิดแก๊สได้เลยแล้วตักใส่จาน โอเคครับเรียบร้อยแล้วนะครับใบเหลียงผัดหมูสับ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ